สวัสดีครับนอนๆอ่ะวันที่ 3 นะครับสำหรับการผลิต หนังสติ๊กสไนเปอร์ยางยืดนะครับแบรนด์พี่ปุ๊นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาขัดเงากันนะครับ หลังจากที่ขัดกระดาษทรายเบอร์ 600 และเบอร์ 1000 แล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลย ก็คือเครื่องปัดเงานะครับ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าไขปลาวาฬนะครับไว้ขัดเงานะครับเดี๋ยวเรามาขัดเงากันครับ
ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่อินกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยเธอไม่รักฉันก็คงต้องปล่อยส่งพอหนุ่ม bad boy bad boy ส่งยัง bad sad ยังบ่อยปล่อยเธอไปก็ไปหนุ่ม good boy เตอเตอหน่อยฮัดฮัดฮัดแควเยอะเยอะหน่อยวิ่งนี่วิ่งนี่วิ่งนี่เอกล้ากล้าหน่อย no matter what they say เอาชนะใจเธอทำไมมันยากจัง ก็คนนี้ไม่ตรงไทยไม่ว่าคนไหน ไม่สู้เธอ ก็คนนี้อย่าจองไว้ ไม่อยากให้ใคร มาพบเจอ รวบรวมความกล้าทักเข้าไปคุยอย่าง friendly อ๋อแต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้ทรงยัง bad.